กรณีที่ลงท้ายด้วย t เสียงเทหรือเสียงเดเมื่อเติม ed ออกไปเมื่อเติม ed เข้ามาในคำคำนั้นนะครับเสียงก็จะกลายเป็นเสียงทิด หรือเสียงดิด ตามที่ลงท้ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าลงท้ายด้วย d เช่นคำว่า need ก็จะเป็น needed end ก็จะเป็น ended add ก็จะเป็น added decide ก็จะเป็น decided แต่หากลงท้ายด้วยตัว t เช่น date ก็จะเป็น dated want ก็จะเป็น wanted start ก็จะเป็น started นะครับ ในส่วนของการลงท้ายด้วย ed ก็ผ่านไปต่อมาจะเป็นวิธีการออกเสียงคำศัพท์ต่างๆที่ลงท้ายด้วย s หรือ es นะครับ สำหรับการลงท้ายด้วย s หรือ es ก็เช่นเดียวกันจะสามารถอ่านออกเสียงได้3แบบด้วยกัน แบบที่1ก็คือเสียงเซแบบที่2ก็คือ เสียง is และแบบที่3ก็คือเสียง z นะครับกรณีออกเสียงเซเป็นเซก็คือเป็นเสียง s ปกติเนี่ย นะครับเมื่อคำเหล่านั้นเนี่ยลงท้ายด้วยตัว f k p T และ th นะครับ ยกตัวอย่างเช่น laugh ก็จะเปลี่ยนเป็น laughs work ก็จะเปลี่ยนเป็น works stop ก็จะเปลี่ยนเป็น stops sit ก็จะเปลี่ยนเป็น sit meet ก็จะเปลี่ยนเป็น meets กรณีที่ตัว s เนี่ย ลงท้ายด้วยคำศัพท์ต่างๆที่เป็นเสียงก้อง เช่นตัว b ตัว d ตัว G ตัว L ตัว M ตัว N ตัว ng ตัว R ตัว V ตัว Y และก็ตัว D นะครับ เสียงก็จะออกเป็น z z เป็นเสียงออก เสียงหนานิดหนึ่งนะครับ ตัวอย่างเช่น crab ก็เป็น crabs card ก็เป็น cards bag ก็เป็น bags fall ก็เป็น falls swim ก็เป็น swims pen ก็เป็น pens
King ก็เป็น kings
run ก็เป็น runs drive ก็เป็น drives boy ก็เป็น boys clothes ก็เป็น clothes กรณีที่เสียง s ลงท้ายด้วยสระ ก็ออกเสียง z ก็ยังมีกรณีที่เสียง s เป็นเสียง is เช่นเดียวกัน การออกเสียง is เนี่ย เมื่อคำศัพท์เหล่านั้นลงท้ายด้วยตัว s t d c x z double s c h c h แล้วก็ตัว g กับตัว e นะครับ ตัวอย่างเช่น race เป็น races nurse เป็น nurses box เป็น boxes freeze เป็น freezes kiss เป็น kisses sandwich เป็น sandwiches witch เป็น witches change เป็น changes เคล็ดลับในการออกเสียง ed s หรือ es ที่จำได้ง่ายเอามาใช้จริงได้ไม่ยากนั่นก็คือ การอ่านออกเสียงเนี่ยอย่างน้อยใน 1 วันให้เราทำโดยใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เพื่อฝึกอ่านประมาณ 20 คำก็ได้ แล้วก็วันต่อมาเราก็ลองพยายามเพิ่มเวลาจาก 10 15 เป็น 15 ถึง 20 แล้วก็ลองฝึกอ่านประมาณ 25 คำขึ้นไปหรือมากกว่านั้น เพิ่มทีละนิดครับ เพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ ไม่นานเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยออกเสียงถูกต้อง แล้วก็จะบรรลุเป้าหมายในการฝึกฝนได้อย่างแน่นอนนะครับ